ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน รองคู่เอกนะครับของศึกมวยมันวันศุกร์นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะโอ้โหนี่เลยเป็นฝั่งแดงนะครับราชศักดิ์นะครับผมวันของโอม MBK นะครับปะทะกับชามะนาวนะครับมราชภัฏอุบลนะครับ นี่เปิดมาในยกที่สามเลยโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่าเวทใหญ่เลยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับชามะนาวต่อ ชามะนาวต่ออยู่ถึงห้าสามนะครับ เมื่อยกที่สองที่ผ่านมานี่ ราชศักดิ์โดนเจาะยางไปมีอาการไม่ค่อยดีครับราคาก็เลย ตามมาอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ มาดูว่ายกนี้จะเป็นยังไง ไปครับเดินต่อครับราชศักดิ์ชามะนาวพยายามเจาะยางครับ มีศอกด้วยแต่ยังไม่โดน วงในครับ ไอ้โอ้ย ไอ้ ไปเดินต่อครับราชศักดิ์ ไอ้เข่าซ้ายครับไอ้ ชาวนาก็สู้เข่าเหมือนกันสู้เข่าเหมือนกันโอ้โห ไอ้ ไอ้ ไปครับเดินต่อครับกัดฟันสู้ต่อครับราชศักดิ์โอ้ยโยนเข่ามาครับชามะนาว ขวางครับแทงได้ไหม ไอ้ ราชศักดิ์ ไอ้ ไอ้ไอ้โอ้โหสีข้างนี่แดงเป็นแถบแล้วโอ้ ไอ้ ไอ้เข่าไว้ดิ โอ้ย อย่าเพิ่งมองเวลาครับราชศักดิ์เดินต่อ เป็นรองอยู่ไอ้ครับไปดิ ไอ้ เข่าขวาเข่าขวาอีกแล้ว โอ้ยมีศอกครับราชศักดิ์ เดินต่อครับ แทงขวาก่อนมีหมัดครับราชศักดิ์ ตีบธรรมดาโอ้ยมีแข้งด้วยสวนหมัดคืนมา ไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ยแลกไปโอที คนละที คนละทีโอ้ย แอบนี่เพิ่งจะยกสามนะครับโอ้ จบยกไปก่อนนะครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับโอ้โหตอนนี้เลทข้ามมาอยู่ที่ราชศักดิ์นะฝั่งแดงต่ออยู่ถึงสองช่วงตัวโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า ชามะนาวถอยไม่ได้แล้วยกนี้ เสียบไปดิ โอ้ยมีศอกครับ โอ้โหโดนอย่างเดียวเลยครับชามะนาว อ่า เอาครับต้องเดินให้มากกว่านี้ครับชามะนาว อยากชนะต้องเดินมากกว่านี้ เสียบ ไอ้ โอ้โหขวางไว้ก่อนครับ ไอ้ แหมยกนี้เอาโอ้โหโดนหักเหลี่ยมพลิกล้มลงไปครับชามะนาว โอ้ยถีบยันก่อนครับราชศักดิ์ ไอ้ โอ้ยโอ้ย แหมเสียอาการเลยโดนดอกนี้เข้าไป หมดหรือเปล่าครับชามะนาว ไอ้ ไอ้โอ้ย โอ้ยยาวเลยอย่างนี้ แหม เหมือนจะดูแผ่วๆไปนะครับชาวนาว ไอ้โอ้โอ้ยโดนหมัด ไอ้ ไอ้ โอ้ ไอ้ โอ้ยเป็นเรื่องแล้วชามะนาว อ่า ไอ้ โอ้จะหักจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยครับตอนนี้ อ่าถีบแบบราชศักดิ์ครับ นี่มีศอกด้วย โอ้ล็อกคอ โอ้โหลากไปไหนก็ไปแล้วครับชามะนาว หลุดก็ต้องโดนแข้งขวา โอ้ยโดนดอกนี้ไป โอ้ไม่เดินแล้วชามะนาว อ่า โอ้พยายามฮุกครับฮุกไม่โดนนะ อ่าหมดยกที่สี่ครับ มาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับรองคู่เอกครับศึกมวยมันส์วันศุกร์นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะ โอ้แดงราชศักดิ์ครับผม ทีเด็ดเก้าเก้าหรือวันของโอม MBK นะครับ ปะทะกับน้ำเงินครับชามะนาวมราชภัฏอุบลนะครับ อ่าตอนนี้เลทอยู่ฝั่งแดงไป โอ้สองสามร้อยแล้ว โอ้โหดูน้ำเงินนี่ น้ำมันหมดแล้ว โอ้อาวุธนี่ก็เบาไปหมดแล้ว ฝั่งแดงเองนี่เมื่อต้นยกนี้ก็ดูแย่เหมือนกันนะโดนเจาะยางไป แต่ในช่วงยกสามยกสี่นะครับปลายปลายยกก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ขึ้นนำได้นะ แล้วก็ยาวเลยเหมือนว่าชามะนาวจะหมดด้วยนะ ต่อยก็ปกเปียกนะไม่ค่อยมีแรงครับไฟนี้ ดูเหมือนราชศักดิ์เองก็มั่นใจแล้ว ออกมาเก็บอาวุธดักเตะดัก แน่ดูครับ โอ้โห มั่วแล้ว โอ้ยแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ชาวนายังต้องเดินเอาให้นับให้น็อกให้ได้ครับถึงจะ พลิกมามีลุ้น เดี๋ยวผ่านไปประมาณสองนาทีนะครับในช่วงยกสุดท้าย เหลืออีกราวๆห้าสิบวิ โหดูครับล็อกคออยู่เลยแล้วให้ศักดิ์ ไม่รู้ว่าชาวนาวันนี้เป็นไรนะต่อย ต่อยผิดฟอร์มนะ หมดง่ายเกินนะ โอ้โหโดนเข่าไปดอกนี้กัดฟันยางเลย โอ้เข่าขวาครับ ครับหมดยกสุดท้ายที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอดูผลการชูมือนะครับ แหมมาปลายครับราชศักดิ์ กรรมการท่านสุดท้ายครับแน่นอนครับเป็นฝ่ายแดงครับราชศักดิ์ครับวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับเอาชนะคะแนนชามะนาวไปได้นะครับโอ้โห ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ